สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle วันนี้ก็ได้เวลาที่ผมต้องมาผ่าน Super Battle Road Extreme ครับผมนะปะทะกับตัวดีสายสีเหลืองโดยการใช้ทีมตัวร้ายสายสีแดงครับผมนะ ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมสามารถผ่านได้ง่ายๆแล้วนะฮะเพราะว่าตัวละครตัวสีแดงที่ผมลองสังเกตดูมาเนี่ยมันเก่งทั้งนั้นเลยฮะซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละตัวในทีมนี้มันค่อนข้างเก่งแล้วก็ เนาะและมันมีความสามารถในการลด Attack ครับผมนะลด Attack กับ Defense ก็คือเป็นข้อดีของไอ้ Super Battle Road เลย ไอเราสามารถลด Attack ของฝ่ายตรงข้ามได้นี่ฮะรวมโอเมก้าเชนรอนนะ ตัวผู้นำครับ มีความสามารถในการลด Attack 40% กับลด Attack 40% ของอีกฝ่ายครับ แล้วเรามีเบจิต้าผมนะเบจิต้านี้สามารถฮิวให้เราได้ เก่งอยู่ฮะ แล้วก็เซลครับอีกหนึ่งตัวที่สามารถใช้ได้ดีเหมือนกัน จอมันบู จอมันบูก็สามารถลด Attack กับ Defense ได้ 20% แล้วก็สามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็จอมันบูอ้วนนะผมนะระเบิดทุกตัวแล้วโรเซ่ตัว support เก่งเหมือนกันฮะ แล้วก็ตัวโอเมก้าเชนรอน 100% ของเพื่อน เนาะมาผมว่าทีมนี้น่าจะผ่านกันได้ง่ายๆโอเคมาฮะ เริ่มมาเจอซาตานนะนะ มาครับ เอ้ย โอ้โห เอาครับมา ปึ๊บ โอ้โหรอบนี้ลูกแก้วได้เยอะมาก โอเคผมเปลี่ยนอย่างนี้ก่อนแล้วกัน จริงๆอยากให้เบจิต้าในตัวแรกนะเปิดวิสไว้ก่อนดีไหมหรืออีคารัสอีคารัสแล้วกัน อีคารัสไป อีคารัสเพื่อจะได้ไม่เปลืองครับวิสผมจะหมดแล้ว โอเค แต่โอเมก้าเชนรอนนี่น่าจะป้องกันได้ดีเลยจอมันบูไปก่อนแล้วกัน ไปโอเคครับ ให้มันได้แค่นั้นก็พอ จอตัวนี้เก็บไปโอเมก้าเชนรอนและเบจิต้าเก็บไปแล้วเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีตัวนุก ตัวฮิว โคตรดี โอ้ยโดน29,000โอเคจอมันบูจัดการ stun ได้ด้วยนะตัวนี้อย่าลืมนะฮะความสามารถในการ stun ของมันนี่โคตรโหดนะจัดการไปอู้หูแม่งไม่ stun ไม่ stun ครับ แต่ตี cri ตี cri โอเคจอมันบูเสียดายไม่ stun นะผมโอเคโอเมก้าเชนรอนนะผมนะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าโอเมก้าเชนรอนสามารถรับตีได้ดีขนาดไหน ดูแล้วกันนะ น่าอุ้ยโดนหมื่นก็โอเคอยู่นะ ปกติมันโดนแบบ7-8 หมื่นเลยเบจิต้าครับ Dark Impact จัดไปครับโหดจริงเนี่ยมาตีขึ้นล้าน โอ้ซาตาน เดี๋ยวซาตาน เฮ้ย45,000เหรอเฮ้ย แทงได้ดีนะ เอาจริงแทงดี โอ้จอมันบุ ไม่เข้าหรอก เชื่อเราเถอะ เนาะ47,000สบายสบายเลยครับผมนะ โอเค ต่อไปโรเซ่ โอ้โห โรเซ่มันไม่ค่อยเหมาะที่อยู่หน้า งั้น โอเมก้าแล้วกัน ผมว่าโอเมก้าน่าจะดีกว่า โอเมก้าตีไอ้นี่ไป ทุกคนรุมกันตีซาตานให้ตายก่อน จริงถ้าไม่มีตัวละครอยู่หน้าผมให้โรเซ่อยู่หน้าเลย เพราะว่าโรเซ่มันสามารถ support เพื่อนได้ตอนใช้ท่าไม่ตายครับผม โอเค1,300,000โอเมก้าเชนรอน เก่งมากครับผม ยิ่งดีที่ได้ โอเค800,000แม่งไม่ตายเลย โอ้โหวีเดล โอ้69 what is this what is this 69โอ้โหเลขสวยมากเลยเนาะโอเคครับมาจอมันบูผอมครับผมนะซุปเปอร์คาเมคาเมฮ่าครับ700,000ตรงนี้ไปอีกรอบ โอ้ไม่ stun ไอ้ไม่คีมันไม่ stun ไม่ได้ตัวนี้โอเคโรเซ่ครับโรเซ่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียคือมันเปราะมากตัวนี้ถ้าโดนตีถ้าไม่ตายคือโอ้โหโดนหนักสุดอะ ครับ เซลฮิลได้ตอนนี้ไม่มีไอ้นี่แล้วเนาะจะใช้ดีปะวะ ไม่ค่อยแน่ใจจะใช้ดีไหม จอมันบัว ใครจะ defense เยอะสุดวะ ถ้าดูจากตรงนี้โอเมก้าเยอะสุดโอเมก้าไปเลย เซลอยู่ตรงกลางไปได้ลิงก์ด้วยโอเคเปิดอีกครั้งอีกรอบเพื่อความปลอดภัยแล้วกันหรือวิสดีเอาพิเศษแล้วกัน คิดยากจริงอ่ะพิเศษไป โอ้ยมันคิดยากมากเลยเพราะผมไม่อยากใช้ไม่อยากจะเปลืองด้วยแหละเพราะว่าเราสามารถฆ่ามันได้ง่ายๆอยู่แล้ว โอเคเซลครับซอมันบูต้อง stun ให้ได้หวัง stun มาก โอเคโดนไป1,000 กว่าสวยครับอันนี้มันเพิ่มพลังป้องกันมันลดการ damage ที่ได้รับ 55% turn หนึ่ง ได้อยู่เท่าไหร่ โอ้840,000เกือบตายผมนะสำหรับวีเดีโอโอเคเซลเก็บ เซลดูเก็บเลยครับโซล่าคาเมคาเมห้าเก็บวีเดีโอไปอีกหนึ่งตัว เซลอู้เซลเบิล เซลเบิลโซล่าครับอีกรอบโอ้โห603,000ครับ โอเคจอมันบู stun ได้ฮึบไปครับAngry Explosion ครับผม ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยว่าจอมันบูจะโดนหนักหน่อย ไปอยู่ข้างหน้าเลยครับ <laughs> โอเมก้ายังไงฮะโอเมก้าอยู่ไปฮะโอเค อันนี้มี2อันตัวนี้เก็บไปแล้วกันแล้วก็โอ้โห เวจิต้านี้ไปแล้วกัน อันนี้ผมก็จำดาวเอฟเฟกต์ไม่ค่อยได้นะว่าเวจิต้าเก็บแดงป่ะเพื่อได้เอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่มอ่ะอันนี้ผมจำไม่ได้ โอเคโอเมก้าเชนรอ1,300,000เก่งมากถือว่าเป็นตัวที่ EZA แล้วมีความสามารถแบบ Extreme จริงๆอ่ะเอามาลงกระดาษ Extreme Super Road ได้ดีจริงนี่ก็หลายตัวก็ EZA เกือบหมดเลย มี2ตัวเองมั้ง EZA อ๋อ3ตัว4ตัว4ตัว EZA ใช่ไหม4ตัว EZA ใช่ทุกตัว EZA หมดยกเว้นโรเซ่กับจอมันบูอ้วนที่มี EZA นะฮะทุกตัวคือมี EZA หมดเลยฮะ โอ้ย กี่โมงละ8:39 8:39เนาะ ปึ๊บ ไปลุยเลยโรเซ่จัดการว่าโรเซ่ก็รับตีนได้ไม่เท่าไหร่หรอกเราเอามาให้มันตีเผื่อมันไม่ตายเนาะแต่ผมว่าน่าจะตายอยู่แล้วแหละ จริงผมว่าควรโอ้โหไม่ อะไรวะเนี่ย โอ้แสน โอเมก้าเชรอนน่าจะโดนเบากว่านี้ถ้าให้โอเมก้าไปยืนบังเนาะ เพราะว่ามันจะโดนลด attack ครับมันจะโดนลด attack แบบตลอดอะไรอย่างงี้ไงโดนลดไปรอบนี้แล้วก็รอบหน้าก็โดนโอ้ เอ โอเคต่อไปเจอโกฮังครับผมนะ โกฮังกับโกคูไบกายว่าโกฮังกับโกคูไบกาย bye bye ไม่มาแล้ว โอเคไปเลยครับอยู่หน้าเลยครับเปิดพลังของป้องกันด่วนๆเอาอะไรดีวะวิสแล้วกันไป วิสนี่คนผมเล่น Super Battle นี่ตายเยอะมากเลยนะ แล้วแบบ โอ้โห เปลืองวิสมาก วิสผมมีประมาณแบบ50กว่าอันหมดแป๊บเดียวหมดอะแล้วไม่มาแพ้แบบด่านที่3ที่4อะคือแบบจะผ่านแล้วแม่งตาย หัวร้อนมากครับผมนะสำหรับด่านเนี้ย อาจจะเห็นที่ผมโพสต์ลงไอ้นี่คือตอนนั้นคือเล่นอยู่แล้วหัวร้อนมากครับ ถ่ายคลิปอยู่ด้วยไง หัวร้อนจริงๆ โอเค1,300,000ครับผม Minus Energy Power Ball เอ้ย900,000สวยมาก โกหัง ใจเย็นนะน้องอู้ย30,000ก็ได้อยู่แหละ30,000โอเค บูผอมครับ บูแห้ง โอเค803,000ครับผม โดนเท่าไหร่โอ้ยโดน46สบายสบายอ่ะ แล้วก็จอมันบูครับผม Angry Explosion ระเบิดไปเลย400,000เอ้ย พันกว่า ได้อยู่นะ ถือว่าโอเคครับ เบจิต้าไปตัวแรกเลยก็ได้นะเอาจริง ไปเบจิต้าไปตัวแรกเลยครับ แล้วก็โรเซ่หรือเซลโรเซ่ไปโรเซ่ไป และเซลก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้เหลือไว้ให้ตัวอื่นเล่นครับตรงสีเหลืองลูกแก้วเหลืองโอเคเบจิต้าดูนี่จะทำ damage เท่าไหร่แล้วนี่รับ 100% อัพ 100% ECA โอ้1,300,000แรงอยู่นะอู้ตีขึ้น2 ล้านนะผมนะ2 ล้านตั้งต้นแรงมาก แรงมากโอ้โหเรียบร้อย1,400,000เกือบตาย ยังได้สบายๆหมดนะเพราะว่ามันสามารถเพิ่ม Attack กับ Defense ได้ครับ ฮึบมาเจ้า ปุ๊บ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  Wars of Chaos เรียบร้อย960,000ครับโอ้ยโอเคเซลฮิวกลับมาด้วย ฮิว760,000ครับ โอเคแทงได้นิดนึงโอ้โหเดี๋ยวก่อนอุ้ย70,000ก็โอเคอยู่ไม่แย่มากโอเคโอ้โหรอบนี้โอเมก้ามา2โอเมก้า เพื่อนเราอยู่หน้าสุดโอเคถูกต้อง เก็บไปบูผอมแล้วก็ ไปเถินหน้าน่าจะได้โดคังโหมดแล้วมั้งเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยอยากจะใช้โดคังโหมดในด่านนี้เลยว่ะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอ้920,000เหรอ77 89โอเค มาซุปเปอร์คาเมคาเมฮ่าครับผม ไม่เป็นไรเลยด้วย มันไม่เข้าเลยมันไม่เข้าเลยไม่เข้าตากรรมการเลย460,000ครับมาครับไปครับ Minus Energy Power Ball ครับผม อู้ เบาว่ะ โคตรเบาครับ เป็นไร เบจิต้าไปเลยครับ แต่ผมไม่รู้อ่ะคนหวังเบจิต้าไปแล้วกันรีบเก็บมันให้ได้ฮะแล้วโรเซ่เก็บมันให้ได้ ความหวังที่โรเซ่แล้วอันนี้เก็บไปอันหนึ่งครับโอ้นั่นไงว่าแล้วได้ดอกคังโหมดจริงด้วย โอเครอบนี้มาจริงปิดเกมเลยฮะ แต่ยังไงก็ถือว่าเราได้ฮิวแล้วกันเพราะว่า เราก็เสียเลือดอยู่อะ ไม่ได้อันหนึ่งด้วยพลาดได้ไงวะ เฮ้ยโอเคครับมาโดคังโมโด ไปตุ้ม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  เอ้ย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  Dark Impact ฉันมาเพื่อฆ่าคาคารอตแกนั่นแหละ แกนั่นแหละคาคารอตแกคือรายต่อไป โอ้ก็เดินมาใช่ขนาดนี้เลยงั้นหรือ <laughs> โอเคครับต่อไปเจอเบจิต้าทรังครับผมนะเบจิต้ากับทรังโตนะฮะไม่ใช่ทรังเด็กมันจะมีทรังโตกับทรังเด็กซึ่งถ้าเป็นเบจิต้าภาคเสื้อกล้ามจะเป็นทรังเด็กถ้าเป็นเบจิต้าเสื้อเกราะจะเป็นทรังตอนโตนะฮะจำเอาไว้ง่ายๆครับผมโอเคครับ การเชรอนเก็บไปแต่ยังไม่ได้เพิ่มพลังป้องกันเลยจะไหวปะวะ ลองดูแล้วกัน ไปผมว่าเมกาเชลอนทนได้ โอ้โห34 84โอ้โห69โอ้เดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอุ้ย22,000 88มาครับ1,300,000 Say goodbye to this planet บึ้มแมงโอเค790,000ครับ โอ้โห52 52โอ้ยซุปเปอร์เข้าไม่ห้า600,000 32 59ฮึบ self destruction ก็จะเพิ่มเลือดด้วยฮะสำหรับถ้าไม่ตายนี้ เอาไมค์ขึ้นมาก่อน <laughs> บางทีไมค์มันค่อนข้างจะเสียงมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลย โอเค63 603,000 603,000โอเครอบนี้เอาไงดีวะ ใครแทงเยอะสุดเอาเบจิต้าไปเชื่อใจเบจิต้า เอาเบจิต้า เดี๋ยวโอเมก้าดีวะเพิ่มมารับป้องกันไปก่อนไหม แทงเยอะสุดอ๋อโอเมก้าใช่ไหมโอเมก้าเยอะสุดงั้นโอเมก้าไปแล้วกัน เพิ่มมารับป้องกันไป อีครัสจัดไปครับ ไม่ค่อยอยากเปลืองวิสนะเพราะว่าตัวไหนที่สามารถแทงได้อะผมก็จะเพิ่มอีครัสไปก่อนแต่ถ้าตัวไหนมันค่อนข้างอันตรายเนี่ย จะเปิดวิสส่วนถ้าตัวไหนปลอดภัยก็จะเป็นอีครัสโอเคครับ1,100,000 1,900,000เอ้ย1,100,000 1,90,000 803,000สวยงามมากครับ โอเค82ครับ69โอ้แทงได้สบายๆเลยว่ะโอ้โห แทงได้สบายๆเลยอะอะไรอะWars of Chaos ตีแม่งโอ้โห950,000โอ้โหโดนไปหมื่นกว่าเห็นไหมเห็นไหมโรเซ่จะโดนหนักเป็นพิเศษนะผมนะอ๋อโมลี่ after Kakarot Dark Impact โอ เค มา โอ้โหรอบนี้ ค่อนข้างดีอยู่นะโอเมก้าเก็บเลยไหมโอเมก้าเก็บไว้ก่อนอย่างนี้ โอเคแล้วก็จอมันบูเก็บไว้ให้ใช้ได้พอโอเคบูอ้วนจัดการเลยอ้วนเอ๋ย กลายเป็นโอเคได้อยู่มาครับโอ้โหสบายสบายครับเรามีป้องกันของอีคารัสอยู่ไม่ต้องห่วงว่าเราจะโดน damage หนักครับผมแค่ไม่ต้องใช้ ของป้องกันไอโอเมก้าชนก็แทงได้อยู่แล้วโอ้โหยิ่งตียิ่งแรงครับจอมันบู บูผอมตี900,000แรงมาก ค่อนข้างตอนแรกผมก็ได้มาก็ไม่ได้ใช้เลยนะแต่พอมันมี ECA รู้ว่ามันได้ใช้แน่ๆก็ ECA ไว้ก่อน ก็ได้ใช้จริงๆฮะ ค่อนข้างเก่งนี่ผมต้องขอบอกก่อนนะว่า decklist เนี่ยไอทีมเนี่ยผมมีแอตตัมนะผมดูแอตตัมในกลุ่มโดคังนะถ้าใครรู้จักนะฮะผมต้องขอขอบคุณแล้วกันขอเอ่ยเขาถึงเป็นเครดิตแล้วกันเพราะว่าเอาจริงแต่ละตัวมันก็ผมได้แนวคิดมาจากเขานี่แหละยืมแนวคิดเขามาใช้ผมนะเพราะบางทีบางตัวผมก็ไม่รู้จริงๆว่าจะใช้ยังไงเพราะผมก็บอกตามตรงว่าไม่ได้เก่งแต่เป็นคนที่ชอบเล่นและถ่ายคลิปลงนั่นเองเป็นคนที่ชอบ entertain เฉยๆแต่ก็ไม่ได้เล่นเก่งแบบเทพๆเท่าแอดมินกลุ่มอ่ะ ไม่ได้เก่งเท่านั้นนะบางคนยังเก่งกว่าผมเลยด้วยซ้ำโอ้โหโอเค1,300,000โซล่าเอ็กโซล่าคำไม่ห้าครับไป900,000โอ้โห เซลโดนแน่เท่าไหร่อยู่วะเนี่ย80,000โอ้โห แรงแรงครับแรงโอเคโอเค โอเมก้ากันไปโอเมก้าโอเมก้าล็อกเลยโอเค โอเคตรงนี้ก็จอมันบูครับแล้วก็ฮิวด้วยเบจิต้าสวยแต่ว่าฮิวได้ไม่แรงเท่าโกคูนะที่ผมลองสังเกตดูมาโกคูจะฮิวได้แรงกว่าที่ผมสังเกตมานะที่ผมสายของผมนะที่ผมอัพอ่ะเหมือนโกคูจะฮิวได้แรงกว่า1,300,000 It's time to say goodbye ครับผมนะในเวลาลาก่อนI say goodbye มันไม่ตายด้วยมันไม่ตายด้วยซุปเปอร์คาเมคาเมฮ่อยิงไปอู้640,000 1,200,000ครับ โอเคตายสวย KO ไปต่อเลยครับ เอ้ย มาโอ้โหโกคูไซยะ3เจอ5ตัวซะได้ จะงานหยาบนะฮะ5ตัว มันจะยากนี่นะฮะยากตรงที่แบบ ไปโอ้ย จอมันบูไปเลยดีไหมคือถ้ามันสตาร์ได้ก็เก่งอ่ะจอมันบูจัดไปฮะโอเค ฮิวไปก็น่าจะไม่ถึงตายหรอกจอมันบูเราถึกอยู่ เนาะน่าจะไม่ตายถึกอยู่ถึกอยู่เดี๋ยวเพิ่มมาแล้วป้องกันเพิ่มมาแล้วกันเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์แล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่จอมันบูมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นอ่ะ มันตีหมู่เนี่ยไม่ถึกเนี่ยโอเคได้อยู่ครับได้อยู่โอ้โหมันมาถ้าไม่ตายนี่แหละข้อเสียของการตี5ตัวมันจะตีไม่ตายรัวๆผมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะมีถ้าไม่ตายตัวไหนมาต่อบ้าง Angry Explosion หวังการ stun stun ได้ดี โอ้สวย stun 2ไม่ stun stun 3 stun 3ตัวติดโอ้โหเบจิต้ามึงเอาต่อเลยเหรอเอาต่อเลยเหรอโอ้ย40,000โอเคโอเมก้าโอเมก้า say goodbye to this planet เอ้อุ้ยแรง เพราะว่าถ้าตีถ้ามันมีศัตรูหลายๆตัวเนี่ยตัวทุกตัวจะเปราะครับผมนะแต่ถ้าเจอตัวละครน้อยๆเนี่ยตัวละครหนึ่งจะถึกมาก ฆ่าทางไปได้เรียบร้อยครับผมนะโอเคมา ไปหน้าเลยไปหน้าเลยรอบนี้เราปลดเขาเรียกว่าลดพลังได้เยอะมากฮะ ตีเบจิต้าไปแล้วกันเพราะเบจิต้าโดนตีไปนิดนึงละ ฆ่ามันซะ ฆ่ามันซะ โอ เคตรงนี้เก็บไว้ดีไหมเก็บไว้แล้วกันเผื่อให้เบจิต้าได้ใช้ในรอบหน้าฮะ1,300,000ครับผม Minus Energy Power Ball เอ้ย780,000โอ้โหอีกรอบมีตีเบิ้ลด้วยฮะสำหรับโอเมก้าเชงรองเชงรองมาแล้วอุ้ยอุ้ย21 21 21 295 98มาบูครับบูซูเปอร์คาเมคาเมฮ่ายิงไปเลยโอ้โห700,000งาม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  อีกรอบงามงามดีโอ้โหมันตายไหมเนี่ยมันตายหรือเปล่ามันตายแหละมันต้องตายตายป่ะเหอะตายครับผมนะสวยงามเหลือเกินโอเคครับ มาต่อครับโซล่าขอไม่ออกไม่ออก8 780,000โอเครอบนี้ โกคูหาย stun โกเทนหาย stun ต้องระวังแล้วอ่ะรอบนี้ ทำไงดีวะรอบนี้ คิดยากมากเบจิต้าไปก่อนเหรอ จอมันบูไปก่อนแล้วกันระหว่าง stun กับตัวมันได้ไป stun ให้ได้แล้วกัน ไปเชนลอนเอา skill เพิ่มเอา link skill ไปสองตัว เบจิต้าน่าจะไม่ต้องห่วงอะไรมากหรอกมั้ง โอเค อู้นั่น40,000อู้หู30,000โอเคจอมันบูจัดการ I hate you Boo hate you 500,000โอเคไม่สตาร์สักตัวว้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห อะไรวะเอ้า
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
กูตายเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
あんたが好きで好きすぎて。
ตายเฉย โอ้โหผมว่าผมควร ผมว่าผมควรจะไว้เบจิต้าไว้ตัวแรกน่าจะดีกว่า โอ้ยเซ็งว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะตัดเราจะไปต่อด่านสุดท้ายกันอีกรอบนึงฮะไปตัดครับ โอเคมา เรากลับมาเรียบร้อยครับผม เย้ เอาละเว้ย Evil Domination มารอบนี้จะฆ่ารอบนี้มาเป็น3ตัวนะ3คน3พ่อลูกซุนนะผมนะตระกูลซุนไปจัดเลยอีคารัสต้องไปนั่งเล่นอีกรอบเนี่ยโคตรเซ็งเซ็งชิบหาย บอกแล้วผมเป็นคนที่เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นอ่ะพอเล่นได้แนะนำได้แต่ไม่ได้เซียนเท่าอย่างที่บอกไปอ่ะ ยังมีตายๆบ้างเลย โอเคครับ790,000ปึ๊บปั๊บปั๊บโอเค108รอบนี้ผม จะไม่เอาจอมันบูไปไว้ข้างหน้าแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันตายโอเค601,000ไป900,000 980,000ซุปเปอร์คาเมฮะซุปเปอร์ ว้าว ว้าว หลบ เก907,000 Self Destruct ขายหมายเลข18ออกมาหมายเลข18ออกมาเองระเบิดทิ้งมันซะเรียบร้อย3ตัวครับรวดเลย โอ้ โอ้84ครับโอเคต่อไปเอาละตอนนี้ใจเย็นๆไม่ให้บูไปหน้าแล้วไป มันดันไม่ลิงก์อีกไอ้2ตัวนี้เนี่ย โอเคไปเบจิต้าครับ ตีโกคูไปเพราะโกคูเลือดมันต่ำสุดตีไป ย้ายดีกว่าว่ะผมกลัวแม่งจะเป็นแบบไอ้นี่โอ้โหแม่งตี3ตัวผมว่าเชนลอนน่าจะแทงได้ดีกว่าไอ้บูอีกนะบูแล้วเอามาเพื่อตีหมูเท่านั้นเองเราไม่ได้เอามาเพื่อมาเป็นตัวแทงหรืออะไร โอเค17เนี่ยเห็นปะเบจิต้าแทงโคตรสบายอ่ะตี2ล้านเอาดิตี2ล้าน Dark Impact คือ Dark Impact โอเค Family เขาไม่เขาไม่เขาโอ้โหมันยิงใส่เราโอ้50,000 50,000 50,000ยังรอดอยู่จ้าโอ้โห102ครับสบาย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  เคยิงไป เอ้ย670,000ไม่อุ้ยโดนหมื่นก็ถือว่าแรงโดนหมื่นก็ถือว่าแรงแรงอยู่เคจอมันบูโชว์รักแร้ ระเบิดมาให้หมดบุ้มโอเคโกคูน่าจะตาย โอเค ยังไม่ตายใช่ไหมโกคูโดนอีกรอบเพื่อโชว์รักแร้ โอ้โกคูบอกเหม็นเหลือเกินเหม็นเหม็นตายเหม็นตาย โอเคมันเรียบตายเรียบร้อยครับโอเคครับต่อไปเอาไงดี ไปโอเมก้ายิงไอ้นี่ต่อที่ผมกะให้ยิงโกเทนน่าจะดีอยู่นะแต่ไม่เป็นไรยิงโกฮังไปก็ได้ช่างมันว่าดูรวมๆแล้วโกเทนมันเลือดมันโดนลดเยอะกว่าโอ้โหมันมาก็ไม่ตายเลยพูดถึงมันไม่ตายใส่เลย20,000 easy easy <laughs> มา โอ้40โอเคครับซุปเปอร์เขาไม่คำไม่ห้าครับลงไปเท่าไหร่700,000โอเคมาอีก1 ล้านนะผมซุปเปอร์เขาไม่คำไม่ห้า เอ้ยมาฮึบ ฮึบ วาซอบเคออส โอเค ทำไงดี โอเมก้าควรอยู่หน้าฮะเพราะโอเมก้าผมว่าดีสุดแล้วอะเซลไม่ควรอยู่นะยังไงดีวะ โอ้ยแม่งคิดยากงี้แหละโอ้ย ตอนนี้ก็สลึมสลืออยู่ด้วยเพิ่งตื่น <laughs> เมื่อกี้ถ่ายไปตอน8 โมงไง โอเมก้าควรอยู่ข้างหน้าสุดครับ เอาไงดีวะ เฮ้ยคิดยากว่ะเซลกับโอเมก้านี่เซลแล้วกันผมว่าเซลน่าจะแทงได้อยู่แหละ ถ้าไม่ไหวจริงก็เพิ่มมาป้องกันไปเพื่อความชัวร์จริงๆแล้วเพิ่มมาป้องกันไปฮะ โอเค ปุ๊บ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  บุบ สวยผมว่าน่าจะตายแล้วรอบนี้ไป แล้วเราไปตีโกเทนอ๋อโกเทนมันตีเรามันเลยเลงโกเทนเนาะใช่ไหมโอเคเซลจากการโกเทไอโกฮังดิจากการไอ้ข้าวดิเขาสวยตายเขาสวยตายยังตายโอเคเหลือน้องมาละเหลือน้องมาละเหลือโก10แล้วไปโก10จากการโก10มันไม่ตายด้วย มันไม่ตายด้วยเวจิต้าจัดการ I'm only after แคครอทแคครอทมันตายแล้วฉันจะไม่สนใจแกแต่ก็ฆ่ามันอยู่ดีโอเคครับต่อไป ไป เลยเร็วๆไปโอเมก้า จอมันบูผอมบูผอมผมว่ามีประโยชน์มากนะฮะถ้าใครยังไม่ทำก็ควรทำไว้นะฮะใครมีผมว่าควรทำไว้เลยเพราะมันตีเบิ้ลได้แล้วลด attack ได้ด้วยคืออย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะของตัวดีสายสีแดงอ่ะคือบอกให้เล่นกับพวก stat ของคู่ต่อสู้เอาฮะอย่าไปพวกแบบ อย่าไปเพิ่มพลังตัวเองอะไรอย่างนี้เลยเราไปยุ่งกับ stat เขาดีกว่าฮะยุ่งกับ stat เขาจบครับเรียบร้อย easy เคจบยังไว ไวไม่ก็ไม่ไวหรอกตายมารอบนึง โอเค เฮ้ย โหย มา เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งด่านนะผมนะ โอเค งั้นผมขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมนะนี่ก็เป็นการมาผ่าน Super Battle Road ด่านตัวร้ายสายสีแดงครับผมนะแต่ถ้า part หน้าจะเป็นตัวละครตัวอะไรก็สามารถติดตามได้ด้วยครับผมนะ part หน้าถ้าจริงๆก็คงจะเป็น EZA ซาตานยังไม่ได้รีวิวเลยหรือไม่ก็อาจจะเป็นรีวิวเบจิต้าตัวใหม่อาจจะยืมเพื่อนเอาเนาะโอเคงั้นผมขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์เพจด้วย ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถถามมาได้ด้านล่างได้เลยครับผมนะโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม